สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนรู้จักผมไหมฮะ
รู้จักครับ
ผมคือใครฮะ
ลีโอครับ
คือผมเนี่ยจะบอกว่าใครที่ไม่รู้จักผมเนี่ยก็ต้องรู้จักแล้วล่ะ คือผมแค่ยังไม่ได้เดินขึ้นมาเนี่ยก็เห็นป้ายไฟแล้วมันเขียนว่าลีโอ นะ ก็แนะนำตัวด้วยนะครับผมลีโอไมวดี้น้องลีโอยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับผมวันนี้มาสร้างสีสันและก็ความสุขให้กับทุกท่านนะครับผมที่นี่ในวันลอยกระทงนะฮะ อ่ะ ไหน วันนี้ลอยกระทงใครมีคู่ไปลอยแล้วบ้างขอดูมือหน่อย โอ้โห อ่ะข้างหลังมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฮะ อะไรนะฮะ อยากลอยกับลีโอ วันนี้งานที่สองผมอยู่ที่วัดบางกะดีครับไปลอยที่นั่นกันได้นะถ้าใครว่างไปนะ ไหนใครไปบ้าง ข้างหน้าเนี่ยไปกันทางซ้ายทางขวานี่ยังไม่แน่ใจเฮ้ยวัดอะไรวะนะ อ่ะมาฟังเพลงนี้กันก่อนแล้วกันครับเพลงนี้ครับเป็นเพลงของพ่อเอชายาครับคือเพลงที่เกี่ยวกับกระทงนั่นแหละวันนี้ นะครับก็จะได้ฟังจาก คุณพ่อเหมือนกันแต่ว่าช่วงหกโมงเย็นวันนี้มาฟังจากลูกชายไปก่อนครับกระทงหลงทางฮะ
เลยตรงนี้เลย ถ่ายไม่ถนัด ขึ้นขึ้นไม่ไร ไม่ซีเรียส
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่หายเฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาแย่งเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพรากเธอเหมือนดังกระทงหลง ทาง ลางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่อง เราโดยตรงว่าความรักเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ ที่ไม่สนใจผู้ควา ที่เหมือนกระทงหลงทางลอยคว้างหาทางไม่ เจอ เป็นเดือนสิบสองพี่ลงกระทงเดียวได้ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงเจ้านั้น ล่องไปดังสายน้ำวนเปลี่ยนความรักที่มืดมน หาคนร่วมทาง ไม่มี ขอดูฝั่งมือฝั่งนี้หน่อยฮะโอ้โห น่ารักมากนะวันนี้อบอุ่นมากๆจ้าว่าไงจ๊ะ ถ่ายรูปใช่ไหมมา ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะว่าไงแม่ พี่ลงกระทงเดียวได้ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงเจ้านั้น ล่องไปดังสายน้ำวนเปลี่ยนความรักที่มืดมนหาคนร่วมทาง ไม่มี ขอบคุณครับ